บนโต๊ะ แค่แม่งฉีกขาดครึ่งเลย
จริงๆมันต้องเป็นก้อน
ตัวอะไรอะ
แม่งกลายเป็นออคโตปัส
กลมๆดิ
เทเลทับบี้เหรอ
โดนกลายเป็นสี่เหลี่ยม
ที่กลายเป็นสี่เหลี่ยมโคตรแปลกอ่ะ
มันต้องเป็นก้อนกลมๆดิเอ้ย
ก็กูบอกอยู่ว่าเหมือนหั่นครึ่ง คล้ายๆนายประหยัดอ่ะ
นายประหยัดหันครึ่ง
เออ โคตรเก่าอ่ะเฮียมุกไหนไปยาทันพึงอ่ะ เก่าแบบเก่าจัดอ่ะ
ฮะมันเก็บใบเดียวเนี่ยนะ แล้วดูมันสวยมากเลย
นิ้วขึ้นไป
โอ้ย
ไลน์อัพเดอะแวนการ์ดไม้รวมโอชู
ขี้เกียจพูด
ใครเริ่มก่อนโอเคได้ดอ
เรื่องของมึงเลย
ไล่แทนไปนี้เทคตัวเริ่มจบการ์ดหนึ่งใบเทคตัวน้องเองเปิด5 3
2 3 4 5
ไม่เจอ
ไม่เจอว่ะ โอเลเนอร์อาร์ม
เอ็นเทิร์น
ดอเฮียกูได้ฮิวแล้วฟัก ไล่ไปเกตหนึ่งตัวหนึ่งใบ
อ่ะบอส
ไปเลยทักษะพิเศษของกูเอง ใบยืนนี้ สองใบดอกโซด
สุดยอด
สุดยอดดับเบิลดาว กูคอไม่ได้เรียกไม่ได้ด้วยกูตีเลย8,000
โนกาด
นี่ไงเรือไอ้
เกตสองแล้วไมเทิร์นดรอ ไล่อเมลมา
เอามาเมล
เทคเมลมา ไม่ต้องย้อนก็ได้เคาน์เตอร์บาร์แอนโซ
ไปเลย
เดอจัว
เดือแพน
เดอคอแทนเดอ
เหี้ย แล้วลงบนเนี่ย
ได้
ในการเข้ามา
10,000 เทคแวน เช็คดออเรียโจหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวมึงไม่ได้ตีเนี่ย
จบเทิร์น
แตน
ก็มันตีเข้ากูออเรียไปแค่นั้นแหละกวนตีนมันดี
ไป แล้วก็ไปแล้วก็ไป
มา
2 3 ไปสุดท้ายโป้ง
ห้า
กูเห็นคีอยู่ใบล่างแล้วกูอุ่นใจ
แต่ก็ไม่ใช่หิว
ก็ยังดี17,000ตีแวน
เข้ามา
เป้ง
โอ้เกตหนึ่ง
ขอหน่อยนะ คือสมบัติของข้าของของข้าทุกอย่างที่เป็นของข้าอยากรู้ อ่ะ 24,000ตีแวน
ปล่อยเช็คเกตหนึ่งแล้วไม่เทิร์น ได้หนึ่งดอก ไล่ อาชาจอแดบ้างมัน
ฮะ จอแดมาแล้วไอ้เหี้ยนี่มันความสามารถพิเศษจอแด
ฟอร์สวันเมื่อลงสนามเคาน์เตอร์บัสหนึ่งแล้วก็คอแพนมาสองใบ
ก็ไปนะเพื่อน
ยอด
ล้างสองมาเนี่ย
จะถาม ติดตั้งเซตออเดอร์
เหี้ยมาในแบบออเดอร์
กิลแวนทำงาน
ตีท้ายสามใบ
รีทายสามใบ
ไปเลยโคแทน
ซูเปอเรียคอแพนมาร์คูอาชาคีคี คอ
พีคีอีอี
สวีทเบอร์รี่สกิลสวีทเบอร์รี่ทำงานซูเปอเรียคอแพนโทเค็นหนึ่งใบ
โซชาร์จหนึ่งใบ
โซชาร์จหนึ่งนั่นไงว่าแล้วเป็นเกมสาม
กูชอบมากเลยใบเบียร์เนี่ย
คอวานิลา
อร่อยไหม
อร่อยดีไม่เคยกิน33 30 4 41ตีแวน
ไม่กันครับ
เช็คเดอะบอร์ดเช็คเดอะคิ
เช็คคือเดอะคี
บอร์ดคู่เลย
กูเช็คบ้างกูโล่งเลย โล่งเลยทีนี้ แอะ มือทำไม 20,000
ห้าตีเลีย กันเลียดี
กูนึกว่าตีแหวน
33ตีเลีย
ปล่อยเลย
เอ็นเทิร์น
สแตน ดับเบิลนอ
เรียนเนาะ
เฮีย ไปเกสามโปรเทคกูอยู่ไหน โปรเทคกูอยู่ไหน สนามรัฐบาลหนึ่งโฟกัสออกไปบน เฮียไปดีนะด้วย คอการ์ด ชื่อเด็กข้าบนหนึ่งใบ มีเรือปะ ชายโชว์สาธิต ทิ้งเรือเพื่อหาเรือกูเหรอ กูลงสนามรัฐบาล
ไปไหนวะเรื่องแค่
With crimson secrets and forbidden
หมายถึงเทส เนี่ย เชี่ยนี่มันเทพหนานี่หว่า
still, don't stop that thrill. My bones crave your skin,
เรียบร้อยคาถาพันธบวมกู
เออ
คาถาบวมเปิดอะไรไว้
ทำไม
ตาไม่จริง ชิบหายไวบอล
24,000เทคแวน
24เทคแวน เอาไป 15,000 28
หกใบว่ะ
ได้คาถาบวม
12,000
เทคไหน
ตีเรีย
ห้องกูมันเหลือกี่คนวะเนี่ย
เสียตีชาวิเท
ปล่อย
12,000ตีแวน
12ตีแวน
ไอซี่ไม่มีการ์ดแล้วไอคิวมึงชนะมันได้แน่นอน
25 2ได้เข้าเอ้ย2ได้มิด
หนึ่ง
วันนี้ห้องเรามีมากี่คน
และกูไม่ให้คิเลยไง
ไอ้กิจไอ้คมกิจ
ไม่รู้
เฮ้ยเฮีย ไม่มีต้นตีนอะไรเลยนี่ว่า
ใช่
อันนี้เองเฮีย ก็ซื้อเลย
My turn stand draw ไลท์อาชามาทูซูเปอร์เรียไลท์ด้วย
แล้วก็
นี่ไงหยิบมาแล้วก็ไลท์เลย
ต้นตีน
ไงจะดีไปแคทไม่ไปหาพี่เองเหรอ
ไม่มามึงแค่
ดีมันจะได้กิฟ
ไม่เห็นผู้หญิงห้องหนึ่งมาแล้วคน
ฟอร์สวัน
ฮะ
ไม่เห็นผู้หญิงห้องหนึ่งเลย
นี่ไง
อืม สกิลแวนทำงานแล้วกัน โซบาสหนึ่ง
เฮ้ยดูนั่งโป๊นี่ว่า
ทีทายสองใบ ซูเปอร์เรียคอ แพนมาร์คทู
แกดูนั่งโป๊
ได้โทรศัพท์ไปอ่ะ
เสร็จกูแน่
ฮะ
โทรศัพท์ไปอ่ะที่ไม่เลียออกมาเลียมาเต็มเลยแต่มันไม่ตี
เนี่ย นั่งโป๊
43 43 2คีตีแวน
ไม่พีจี
เช็คออแวนจัวหนึ่ง เช็คฮิวทิกเกอร์
ไม่ได้
ฮิวหนึ่งแดมออแวน
หกสาม
6 3 2 คีตีแวน
สองคีตีแวน สาม
หนึ่งดอจัวหนึ่ง
หนึ่ง ตัวหนึ่ง
สอง
สอง
เย้กูจะแพ้แล้ว
เย้แล้ว
6 3 2คีตีแวนกูไม่อยากตีเลีย
มันเป็นควยไม่ตีเลยอะไรสัตว์
โอ้โห
63อ่ะ
สองคี
40,000
50,000
50,000
มีอยู่
บวกกับแวนยังบวกแวนยัง
60,000 เนี่ยครบแล้ว
60,000
โอเคเป็นเชิญ
72,000พอดีเป๊ะเลย
แตน รอ
โอ้โห
เฮียกูได้การดีด้วยสัตว์
ซูเปอร์เรียไลท์ จั่วอะไรเลย
จั่วอะไรคุยอะไรไม่คุยอะไร สัตว์จั่วได้เรือไอ้เหี้ย
อ่ะมันก็ทิ้งเรือเอาเรือดิ
เอาไปเรือ
ห้าเรือ
เท่ แล้วก็ทำการ
นี่กูจับปลาหมึกมาแล้วเนี่ยเป็นหลักฐานพิสูจน์กูจับเมกาโลดอนมา
โอบาส ที่ชายเกตาหนึ่งใบ
ไม่เกินดอนนี้
มีขาดร
เอากายเกียนี่ลงเกตา
บอลกูไม่ทำสิ่งที่อามชอบไปละเปิ้ลต้องโปเกเดี๋ยวต้องโปเกให้อามดู
8 8 9 10ครบแล้ว
ไม่มีนะตรวจเลย
ไม่เอาปลาหมึก คนเล่นแบบ
นี่ต้องเปิดเลย
วันนี้เขาไหว้บ้านกันใช่ไหมเนี่ย
เปิดค้างไปเลยเอาไป
ฮะ
วันนี้เขาไหว้กันเหรอหรือว่าอะไร
จ่ายวันจ่าย พรุ่งนี้ค่อยไหว้เพื่อน
ไอ้ป่าบ้านลงวัดปะ
ไม่ไหว้ไม่มีตังค์
การหมด
ที่นี่ตอบง่ายปะ
ไม่แต่กูอยากแดกหมี่จั่ว กูว่าได้กินกูว่ามีจัวเนี่ยไม่ไหวเลยกูได้แดกมีจัว เขาไม่มาเลยกูอยู่บ้าน
22,000ตีแวน
ได้ปล่อย
อันนี้ตีแถวหลังได้ใช่ไหมคิว
คีออแวน
ตีแถวหลังอะไร
ไอ้ไปอยากกินซัวมี่อ่ะ
เออมีตัว
มีเท่าไหร่
23
มีซัวที่มันเป็น
23
20,000ตีเรีย
มีข้าวๆมัน
ไม่รู้คีเลยไอ้
อ๋อ
ไม่อ่ะโนกาดโนกาด
เหี้ยกูตีไม่เข้าไอ้สัส
เช็คฮิวฮิวได้
เช็คฮิว ได้หนึ่งใบ
ออแวนน่าจะเข้า
เอาเลย
มันก็ตีเข้าอยู่แล้วนะ
กูยืน23มึงยืน20,000ใช่ไหม
กูตีเรีย
อ๋อโอเค
ไม่ดูไม่ได้เฮียเอ้ยแม่งนั่งโกกาบว่ะ
พลังโดนเลีย
กลายเป็น
ขอสมบัติหน่อย
กูไม่ดูแล้วคนหนึ่งอ่ะ
ดูแล
เปิดถึงโมง
เปิดโทรศัพท์ใครวะ
19,000ตีเลีย
ไอ้แกนเปิ้ลนั่งโปเกในโทรศัพท์ไออาร์มไอ้เหี้ยกูจะหลุด
นี่
ใช่เหรอวะ
19
เออ
เยี่ยมันโหดจังวะ
ทำไมต้องไป 19,000ไม่เข้าใจ อากาศ11,000
บวกหมื่น
เอ็นเทิร์นยัง
จบ
ไม่ได้ผมกินไอเกมไม่
โอเดนชา
เฮ้ยยัง
แน่แน่
ไอเกม
ลืมตีตัวนี้เลย
ไม่รับ อย่าง
29,000ตีแหวน กูตีเข้าไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ขอแล้วกันเช็คคิ
เอานี่ไปอีกใบ
My turn draw
เนี่ยกูจะแพ้ได้ไอ้เหี้ย
ครบอย่าง
เฮ้ย ซูเปอร์ไลท์เกรด3
เนี่ยกูจะแพ้กับมันแล้วไอ้สัตว์น่ารำคาญ
นะ
รู้ว่าอะไรที่น่ากลัว ตีสองใบ
ที่ซ้ำไปนะกลัวถ้ามึงได้ฮิวก็จบแล้วฮิวซ่องใบฮิว
ตกความตีไอ้เหี้ย
มึงได้ฮิวซ่องใบแล้วเพื่อน
มึงลองเปิดดิมึงจะเห็นเลยฮิวมันจะอยู่ข้างล่าง
ออเซล่าอิวเซล่าทำงาน เฮ้ย
เหี้ย
คอร์บาร์หนึ่งซูเปอร์เรียคอแพ้โทเค็นสองใบ
แม่ง มีข้าวเหนียวไอ้เหี้ย ทำไมกูซื้อเมื่อเช้าไม่มีวะไอ้เหี้ยข้าวเหนียว
สกิลแวนทำงานโซบาร์หนึ่ง ดีทายสองใบ
เอ๊สนุกจังเลย
ซูเปอร์เรียคอ แขนติดอาชาสกิลทำงานเคลื่อนขึ้นมาคาร์บาร์สองเอ้ยใครละคาร์บาร์สองจิ้มเลย
ดีลีทเอ็น
จิ้มแวนแวนบวก20,000
กลายเป็น
20,000 43 53 63
6 7 8 หมื่น
กูไม่ให้แวนมึงตี
73 อ่ะ
แม่กูอยู่นี่ได้ไงวะ
73 สองคีตีแวนเกิดพีจีเช็คบอร์ด
กูไม่ให้มึงตี
เช็คบอร์ด
ฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
73สองคีตีแวน
ฮ่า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 
เช็ค เช็ค
เอ้ย
ไม่มีฮิวไอ้สัตว์
73 สองคีตีแวน
ใครคนท่านักโปเกวะ
เอ็งโลสี่ใบหนึ่ง
เฮีย
บอดหมดเลย
ฮะ
เก็บกาก
เอชนะเอ
กูไม่ได้ดู กูจะเข้าเฉยเฮีย
ป่ะ เห็นป่ะมันไม่มีทาง
นี่หนึ่งนี่
กูไม่ได้คนท่านักโปเกด้วย
กูบอกแล้วมันไม่มีทาง
อยู่ดีนักโปเกก็โผล่มาในประวัติกู
แขนกากเฮียเลิกเล่นไอ้สัตว์
โอเค
ไอ้เหี้ยคนเนี้ยเลย พุทธกูน่าจะซื้อโทรศัพท์ไปวะ
โดนคนเลย
เอาเราขึ้นมาตบกันนี่มา
แขนขยะ แขนขยะเลิกเล่นเลยเฮีย
หนังโอเค
เปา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 ไอ้เหี้ยโดนปิดกันไล่ตัวเลย
เหี้ย ไอ้ตีมันไม่ชอบฟาฟอนไม่ใช่เหรอ ไม่หรอ
ปิดจริงปิด
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
แค่กู
ผมเดี๋ยวเราเอาแกนบูไปขายหน้างานกัน
ใช่ไง
ไม่เอาอ่ะกูจะเอาไอ้เกียน
อ๋อ
เหี้ยฮะ
บอกแล้วกูมีทักษะพร้อมเกียนอยู่
โอเคพอ
ไม่
เพื่ออะไรเนี่ย
ฉันไม่จะกูทุกคำนะ
มันไม่ทันแล้วไง
เอาละกู